Princess
นี่แพรมากี่นาทีอะ
ฮะ
มากี่นาที
มาสิบนาที
แล้วก็ล้างออกแล้วเหรอ
ไม่แล้วก็หลับไปแล้วก็ตื่นมาล้างออก
อ๋อ
แม่เขามองอะไรกับหนูอ่ะ สงสัยวันนี้หนูสวย
เออวันนี้ใส่เสื้อเท่ไง
เสื้อใหม่
เขาก็เลยมอง
มองกันเต็มเลยวะ
วันนี้มาร์กจมูกไม่ใช่เหรอ สงสัยมาร์กจมูกแล้วหน้าใสไง
โอ้ใช่มาเสมอหน้าใส
ใช่มาร์กจมูกแล้วหน้าใส
สงสัย เออหน้าใส หน้าใสแน่
เขาก็เลยมองไงมาร์กบ่อยๆต้องมาร์กบ่อย
เออ แม่ไม่มองหนูอ่ะ เมื่อกี้หนูเจอเพื่อนด้วยอ่ะ
ๆเลยเดินขำไปแล้วก็ไป